เฮ้ย ใหญ่ครับ โดนแล้วเห็นไหม โดน
ดุดันไม่เกรงใจใคร
สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านด้วยเช้านี้นะครับมาอีกแล้วนะหมายข้างทางนี่ข้างทางข้างถนน เราก็มาหาตีปลากันในร่องข้างทางนะครับผมวันนี้โดยใช้เหมือนเดิม ไอ้เต้าโน้หนึ่งวันนี้ใช้สีเลมอนนะใช้สีเลมอนแล้วก็ รอกบีเลียนคันแอร์เกียร์เอ็กคอสนาโนนะครับสามสิ่งนี้เดี๋ยวดูกันว่าวันนี้จะหาปลาได้หรือเปล่ากับหมายข้างทางแบบนี้นะครับหมายที่ใครๆก็ตีกันนะเราก็จะอาศัยจังหวะเขาเรียกอะไรอะตรงไหนที่รกๆใช่ไหมเราก็จะทอยเหยื่อเข้าไป แล้วก็หยอดหยอดหยอดดูนะหยอดแล้วก็หยกหยกหยกดูถ้ามันลากได้เราก็หยกหยกเคาะเคาะดูแต่ถ้ามันลากได้เราก็ลากเป็นจังหวะยาวๆไปเลยนะก็ฝากไว้ด้วยนะครับแล้วก็ฝากช่องทางการติดต่อผมด้วยนะผมมี TikTok นะ TikTok อยู่ด้านล่างนี่เลยนะผมขึ้นให้ด้านล่างนี่เลยฝากไปกดไลค์ กดติดตามกดกระดิ่งกดอะไรไม่รู้ว่ากดทุกอย่างนะลองมาดูนะครับลองติดตามอีกช่องทางหนึ่งนะไปเดี๋ยวเราตกปลากันดีกว่าวันนี้
Let's go!
กดรายงาน report อะไรก็กดมาเถอะ
Nope.
เนี่ยอันพี่บอกแล้วมันมีปลาเห็นไหม ยกใหม่ที่ทุกคน ช็อตนี้เมื่อกี้ แม่ เนี่ยปลามันนอนข้างตลิ่ง ยกเอาเอ้ยปลากัดปลากัด เห็นไหม ยกเอาอ่ะ โอ้โหมานีมันนะ มานีมันนะจะปะกระทะมาละอะไรจะไปจะดู หมาเห่าไม่นา เฮ้ยเฮ้ยโดนแล้วโดนแล้วอุ้ยโดนเฉยเลย <laughs> ว่าแล้วมันมีตัวโดนเฉยเลย <laughs> กล้องงงใช่ป่ะกล้องงงใช่ป่ะ คือผมบอกว่าเมื่อกี้นะผมว่ายกเอาดีกว่ายกแม่งเลยอะไรเงี้ยยกจึ๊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 กปลามันกัดเขาเรียกอะไรกัดดูดนะบุ๊บเข้าไปเลยดีแต้มแรกเช้าดีเลยทุกคน ไอ้เต้าสีเหลือง นี่ไง มันตกง่ายขนาดนี้นะไอ้เต้าเนี่ยมันยกเอามันก็กินนะทุกคนเนี่ย ปลาข้างทางมันไม่ได้ใหญ่อะไรมากนะทุกคนนะนี่ เห็นไหม เนี่ย ทีเด็ดปลาเล็กเลยทุกคนบอกเลยนะเนี่ยใช้ได้นะ ไม่มันตีไม่ได้ใช่ไหมเราก็หยอดตามช่องหยกหยกหยกปั๊บ กัดเลย แจ๋วไปเก็บแต้ม เก็บภาพ ทุกคนมาข้างทางข้างทาง ข้างทางข้างทางเฮ้ยไอ้อัน ไอ้อัน มีวะ สวยจัด สวยจัดสวยจัด สวยจัดสวยจัด เจ๊กหมายแตก เฮ้ย นี่เนา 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 โอ้โหอุ้ย เข้าเต็มเบ้าเลยโอ้โหทุกคนนี่ตัวปลาตัวแค่นี้ดูดิงับไม่หมดทั้งตัวเลยทุกคนนี่เป็นการค้นหาปลาช่อนข้างทางที่โคตรสนุกกับวันนี้นะทุกคนบอกได้เลยแต้มที่สองนะ ตัวจิ๋วเลยเนี่ยเอ้าเก็บภาพทุกคน คลองยังน้ำยังสวยเลยเนี่ย คือโคตรน่าโดนเลยนะเห็นปะ ไอช่อนวะไอช่อนใหญ่ไอช่อนใหญ่ไอช่อนใหญ่อัน ช่อนใหญ่ ใหญ่ครับโดนแล้วเห็นไหม ใหญ่ครับโดนแล้วเห็นไหม ใหญ่เว้ย กัดเลย กัดเลยทุกคนโอ้โหใหญ่วะ ใหญ่ใหญ่ ใหญ่ใหญ่ โอ้โห เอาติดแล้วนะ เอา โอ้ใหญ่วะ อันโอ้โห ใหญ่ใหญ่ ใหญ่ยกเลยโอ้โห โอ้ทุกคน โคตรใหญ่อะว้าวโหเห็นปะกล้องเห็นปะ ตีไม้เดียวตรงนั้นนะครับทุกคนนี่ข้างถนนนะครับกำลังทำทางอยู่เลยทุกคน โดนแล้ว ยังใหญ่เลย โอ้โหโทฟี่อีกแล้วทุกคน นี่ โห ทุกคนเป็นไง รอกบีเลียนคันไอเกียไอคอสเหยื่อไอเต้าสีเหลืองทุกคน นี่ โอ้โห <laughs> อุ้ยหัวปักเลย เมื่อวานก็โดนตัวใหญ่นะนี่โดนอีกแล้วครับทุกคน นี่ ยักษ์ยักษ์เลยทุกคน สุดๆ งัดตรงนู้นเลยละงัดมันๆเลยคันไอเกียไอคอสนาโนลอกบีเลียนนะฝากไว้ด้วยทุกคน เอาเก็บภาพ ทุกคนนี่มาถึงคลอง ข้างถนนนะครับ เข้ามาในซอยนิดนึง ตรงไหนก็ไม่รู้เนี่ยตรงเนี้ย น่าจะแถวแถววังไซปูนนะ นี่มันดงปลาช่อนชัดๆเนี่ย เมื่อกี้ปลามันกระเพื่อมน้ำอยู่ ตรงนี้น่าโดนจัดเนี่ย สวยจัดสวยจัด หมายใครก็ไม่รู้เนี่ย เขาตีกันแฟะมาแล้ว ว่าเขาตีกันแฟะมาแล้วนะ ถึงไม่กัด มันจะได้ไปล้างมิ้มนะ หางใหญ่เนี่ย หายใจเข้าหายใจออกเป็นมิ้มหมดแล้ว โอ้โหมันสวย สวยจริงๆ ตกเนี่ยอ่านให้มันเล่นไปเนี่ย ตรงนี้ยังสวยเลยไง ตั้งนานไม่ติด ปลากำลังจะกัดเลยถอยหลังไปเลย โดนโดน โดนโดนดูดเหรอดูดเหรอ ดูดเหรอ ข้างทางทุกคน ถนนข้างทางเฮ้ยเมื่อกี้มันตัวใหญ่กว่านี้ปะ <laughs> อะไรกันนี่ปลาโอ้โหใหญ่อยู่แต้มแรกนะแต้มต่อไปต่อไปเล็กลงเล็กลงเอ้าโอเคไอ้เต้าเอาอยู่นะ อีกหนึ่งแต้ม ไปเก็บภาพไอ้เต้าโน้นึง